ตัวหลังนะตัวหลังนะ
เข้าเลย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 เข้าเร็วเลย
มาพี่สาร
เร็วเลย เร็วเลยเร็วเลยเข้าเร็วเลย
ไม่เอาไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เยี่ยมไปซ้ายไป
สวย สวย ไปไป
เยี่ยม
เครื่องดีเซล
ตัวแทนเดือ
ตามเล่นไหน
เดินหน้าครับเดินหน้าแทนผมครับ
เออตามหน้าเลย เป็นวัยรุ่น ร้อนหายใจไม่
ช้านิดนึง มันบอกให้ในเตะเกียร์
พี่พี่ถามไม่ได้ไปแข่ง
ไม่ได้ไม่ได้เตะเลยครับพาลูกไปซ้อมมวย พาลูกไปเตะ
สวย สวย
พัทยายิงเลย
ยิงเรียบร้อย โห
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เอาใหม่ครับบัส
ซ้ายซ้ายหน่อย
เออพี่พิสารถ้าเกิดเราเราหันรถหันรถเข้ามาในอันนี้ร้านใช่ไหมครับหันรถเข้ามามันจะมีปัญหากับกระจกไหม
ไม่มีไม่มีปัญหาเลยครับ
โอ้ระวัง
ไม่ไม่ไม่เป็นไรได้ครับได้ ปกติก็ไปเล่นแต่ไม่รู้ว่ากระจกกระจกหนาไหมครับ
ไม่ไม่หนาครับไม่หนา
โอ้โหเป็นกระจก temper แต่
ไม่ไม่ temper ครับธรรมดา
ธรรมดาเดี๋ยว
เนี่ยเข้าหน่อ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 ย
อ่าได้ครับได้เขาเอาข้อมูล
ครับครับ
แต่มันดังคอยกระบอกเขาขึ้นได้ มันเอาขึ้นได้ครับ
เล่นได้ใช่ไหม
เอาขึ้นได้ลงได้
กดดันไป เอาคนสูง สวยพี่โต มีปาล์ม
เฮ้ย
จอบติดจอบ พอดีว่างพอดีปะ
อืม
อยู่โรงพยาบาล
เดี๋ยว
เข้าหน่อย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 เรื่อยๆเข้าหน่อยไม่ส่งให้
โอ้โห จานไม่เหลืองจาน ห้าสิบบาท
หน้าเลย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 เข้าหน้าเลยหน้าเลย โอ้โห
เราเลย
มีดัน
ไม่ได้
ของแท้ของปลอมไม่รู้
ที่อยู่
ที่
แท้
คือรองเท้ามันแพงเราไม่เหมาะไม่เหมาะกับมัน
ที่ผมช่วยผมเตะแบบนี้ก็ พอดีผมว่าจะไปกินข้าวเป็น แม่อยู่บ้าน
เอาเหรอครับเอาที่ลงเลย
ถูกกันเลย
เปลี่ยน ไอ้
คนหนึ่งคนหนึ่งเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยไม่ให้ส่งง่ายไม่ให้ส่งง่าย
เขา
ไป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 
ให้เลยไปตัวหลังไป สวย ว้ายพี่ยศ ปั๊บปั๊บปั๊บ
เขาเขา กลัวเด็กเขา
คนเดียวคนเดียวเข้าหน่อยเข้าหน่อยยายส่งง่ายยายส่งง่าย
ต่อบอลต่อบอล เต็ม
เฮ้ย
ไม่ไม่เป็นไรเป็นไรเป็นไร
น้ำโยนน้ำโยน
บังหน่อยบังหน่อยบังบอลหน่อยบังบอลหน่อย
น้ำอยู่น้ำอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เข้าหน่อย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 
เข้าเลยครับเข้าเลยไล่เลยไล่เลยไล่เลยครับไล่เลย
เข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยไม่ส่งง่ายไม่ส่งง่ายไม่ส่งง่าย
มาไล่มาครับไล่มา
เยี่ยม
เอาบีบเอาบีบเอาสวย
ตัวหลังตัวหลังตัวหลัง
ไม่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นัดเหลี่ยมครับนี่
เอาเลยครับเอาเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไม่จ่ายง่ายไม่จ่ายง่ายเข้าเลยเข้าเลย
ขยับขึ้นหน้าหน่อยสูงหน่อย
ไม่จ่ายง่าย
สวย
เข้าบ้านมาเข้าบ้านมา
เอาเลยพี่เอาเลย
ส่งก็ยัง